เออพูดถึงเรื่องทำคดีใหญ่พี่หนุ่มถามจริงมีกังวลบ้างไหมคดีใหญ่ ตำรวจทหารนักการเมืองทุกคนมันมันเหมือนเราไป กระตุกต่อมเขาอะไรสักอย่างมันมีความกังวลเรื่องของความปลอดภัยของตัวเราเองบ้างไหม
ไม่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 ได้กังวลนะครับไม่ได้กังวลเพราะว่าพี่รู้สึกว่า
อืม
อย่างที่บอกไปอะผมเชื่อว่าผมเป็นแค่กระบอกเสียงไง เป็นกระบอกเสียงคือ มันก็อาจจะแบบคนอาจจะคิดว่าอ้าวก็ บางทีเป็นกระบอกเสียงให้อีกคนนึงแล้วทำให้อีกคนนึงก็ แย่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เออ
มันก็ต้องไปเป็นทิศทางนี้ถ้าเกิดว่ามันไม่มีกระบอกเสียงเป็นสื่อเป็นกระบอกเสียงให้แล้วจะทำยังไง
ไม่บางทีเรา
สังคมมันก็จะอยู่เป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆมันก็คงไม่ใช่
เออ เออเหมือนเราก็ไปกระตุกเนาะถ้าเกิดเออ
เอาถามว่ากลัวหรือเปล่าดีกว่าใช่ไหม
เออถามว่ากลัวดีกลัวดีกว่าว่าเออ
ไม่กลัว
เพราะว่าเราอยู่ในที่แจ้ง
คือไม่ให้อยู่ในที่แจ้งหรอกอยู่ในที่แจ้งก็ไม่ได้ว่าจะปลอดภัยเสมอไปเพียงแต่ว่าเรารู้สึกว่า
อืม
ผมรู้สึกว่าผมทำในสิ่งที่มันถูกต้องแล้วอ่ะ
อืม
ผมก็เชื่อว่า ก็มีคนที่แบบโปรเทคผมแล้วก็รักผมอีกหลายคนอ่ะ
อืม
ที่พร้อมจะที่พร้อมจะแบบอยู่ข้างหลังผมอะไรอย่างเงี้ย